วันนี้มาอัปเดตสต็อกกันหน่อยละกันเห็นไหมมันโล่งไปดูพี่ตาตอนแรกแม่งจอดกันจนแบบโอ้โหเรียกว่ามันจอดเยอะมากครับผมและตอนนี้หายเป็นตับเลยแล้วเดือนที่แล้วแค่รถห้องเย็นอย่างเดียวปล่อยไป 50-60 คันนะนี่นะจอดโล่งเลยทีนี้มาดูกันบ้างดีกว่าว่ามันเหลือสภาพไหนและคันไหนบ้างนะมาอัปเดตคร่าวๆว่าตอนนี้เรายังมีรถอยู่ยังมีเยอะแหละนะแต่ให้ดูสภาพว่ายังเหลือคันไหนบ้างเช่นคันแรกเลยนี่ใหม่ๆ Air Denso Revo หน้าใหม่คันนี้เลยตู้เบิ้มตู้เบิ้มด้วยนะครับได้เป็นตู้เบิ้มใหม่ 60,000 ลูกค้าอันนี้ไม่แค่ 60,000 สภาพสวยๆเลยนี่นะดูภายในเดี๋ยวเกียร์ธรรมดาห้องเย็นได้ลบ20บวกๆสบายๆเลยนะดูข้างในหน่อยไหมดูข้างหน่อยดีกว่าอันนี้พยานผมเปลี่ยนให้แม่มือหนึ่งไม่ต้องกลัวนะจ๊ะส่วนแอร์นี่แอร์ใหม่ๆ2ใบพัดเย็นลบ20บวกๆมีแน่นอนเพราะคันนี้ความเย็นยังไงก็ลบถึงอยู่แล้วเพราะว่าตู้เบิ้มด้วยและหนึ่งเลยความสูงไม่แค่เมตร5เมตร6เองคันแรกผ่านไปนะครับผมคันนี้โอ้โหสีหายากด้วยครับลูกค้านะรีโวคันนี้เป็นปี16ครับลูกค้าได้เครื่อง 2.4 นะราคาอยู่ที่ 329,000 บาทได้แอร์ของ MPC ครับผมแล้วก็สีหายากนะตู้เนี่ยความสูงเมตร7เกียร์ธรรมดาเบาะหนังไม่มีตำหนิฉีกขาดนะครับผมนะพวงมาลัย3ก้านสภาพใหม่คันนี้ดีโวปี16สีหายาก 329,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 เฮ้ยนี่ตู้ใหม่เหมือนกันนี่พี่โบ๊ทตู้ใหม่นะจ๊ะนี้กี่ใบพัดเอ่ยมองไม่เห็น3ใบพัดนะครับผมนะคันนี้เป็น Isuzu D-Max ปี 22 ครับตัวอยู่ที่ 529,000 บาทอันนี้ Revo ปี 20 ครับผมความสูงเมตร9ได้แอร์ของ MPC ตู้ของ MPC ครับผมนะนี่ครับตัวอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับผมผ่อนเดือนละ 8,000 คุณก็เอาไปวิ่งงานได้แล้วนะจ๊ะใหม่กิฟเลยลูกค้าดูใหม่ไม่ใหม่ดูดิไม่รู้ว่าบอกป้ายแดง3ใบพัดครับคันนี้เย็นลบ20สบายมีคันไหนอีกเอาอันนี้ราคามาหน่อยข้ามมาหน่อยเอาตู้สูงๆดีกว่าคันนี้จัดทรงลงแม็กให้ด้วยครับผมนะอีซูซุปี 19 นะลูกค้าผ่อนเดือนละ 7,000 นี่ลงแม็กให้เรียบร้อยข้างหลังเป็นล้อกระทะผ่าตู้สูงเมตร9แอร์ MPC เกียร์ธรรมดาเบาะหนังแอร์ใหม่นะพี่2ใบพัดเย็นลบ20สบายสบายเอาจริงต่อให้เราจะขายเยอะแค่ไหนแต่เราก็ยังเหลืออีกเยอะนะลูกค้าเดินเข้ามาเลือกหากันได้เลยมีความสูงเริ่มต้นตั้งแต่เมตร4เมตร5เมตร6เมตร8จนถึง2เมตร10กันเลยทีเดียวและมีทุกแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota อะไรวะเขาเรียกว่าอะไร Ford มีแล้วก็อะไรอีกอะไททันแล้วตู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น cargo box ตู้หลังคาอลูมิเนียมรถคอกห้องเย็นมีหมดจีปาถะมีหมดอะไรที่รถคุณขับแล้วคุณได้ตังค์อ่ะเรามีหมดทุกประเภทแหละเพราะว่าอะไรเพราะกฤษดาใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาในเรื่องของรถเชิงพาณิชย์โอเคที่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ